มาดูความคืบหน้าการคืนเงินให้กับลูกหนี้กยศ.ที่ชำระเงินเอาไว้เกินนะครับซึ่งก็มีลูกหนี้ลงทะเบียนเอาไว้มากกว่า 24,000 บัญชีคืนเงินไปแล้ว 2,300 บัญชีคิดเป็นเงินกว่า 74 ล้านบาทครับโดยวิธีการคืนเงินกยศ.เขาจะโอนผ่านพร้อมเพย์เลขบัญชีของท่านที่ผูกเอาไว้กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วการคืนนั้นจะแบ่งเป็น 2 รอบนะครับรายละเอียดเป็นยังไง MONAI Channel จะเล่าให้ฟังครับวันนี้ 28 กุมภาพันธ์ 68 ส่งท้ายเดือนแห่งความรักนะครับดร.นันทวันผู้จัดการกยศ.บอกว่าจากการที่กยศ.ได้ดำเนินการคำนวณยอดหนี้ใหม่ซึ่งก็เปลี่ยนลำดับการตัดชำระหนี้เป็นตัดชำระเงินต้นเฉพาะส่วนที่ครบกำหนดตามมาด้วยดอกเบี้ยแล้วก็เบี้ยปรับตามลำดับรวมถึงการคิดดอกเบี้ยในอัตราแค่ 1% ต่อปีแล้วก็ลดเบี้ยปรับเหลือเพียงแค่ 0.5% ต่อปีปัจจุบันมีผู้กู้ยืมลงทะเบียนขอรับเงินคืนแล้วกว่า 24,000 บัญชีนะครับนี่เป็นข้อมูลณวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 ซึ่งกยศ.ก็ได้คืนเงินให้แล้วจำนวน 2,354 บัญชีคิดเป็นเงินกว่า 74 ล้านบาทครับโดยในการคืนเงินต่อไปกยศ.ก็จะคืนเงินส่วนที่ชำระเกินจากยอดหนี้ที่ปรับปรุงใหม่ให้กับผู้กู้ยืมผ่านระบบพร้อมเพย์ครับที่ผูกเลขบัญชีธนาคารด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนของผู้กู้ยืมเท่านั้นและแบ่งการคืนเงินให้กับผู้กู้ยืมแต่ละรายเป็น 2 รอบนะครับโดยรอบแรกคืนเงินให้ในอัตรา 70% ของยอดเงินที่จะได้รับคืนและรอบที่ 2 ครับคือมีการคำนวณหนี้ผ่านระบบ Digital Student Loan Fund System หรือ DSL แล้วเสร็จหากพบว่าผู้กู้ยืมยังมีเงินส่วนที่ชำระเกินกยศ.จะคืนเงินส่วนที่เหลือให้แก่ผู้กู้ยืมและหากผู้กู้ยืมได้รับคืนเงินเกินสิทธิ์กยศ.จำเป็นต้องเรียกเงินดังกล่าวคืนต่อไปด้วยนะครับผู้จัดการกยศ.บอกต่อนะครับขอให้ผู้กู้ยืมที่อยู่ระหว่างการชำระเงินคืนเข้าระบบตรวจสอบสถานะบัญชีผู้กู้ยืมผ่านทางเว็บ studentloan.or.th ซึ่งหากมีสิทธิ์ได้รับเงินคืนจะสามารถลงทะเบียนขอรับเงินคืนได้และเมื่อระบบ DSL ปรับปรุงเสร็จสมบูรณ์แล้วยอดหนี้ทั้งหมดก็จะถูกปรับโดยอัตโนมัติและจะแสดงในแอปพลิเคชันกยศ. Connect ทั้งนี้คาดการเอาไว้นะครับจะดำเนินการคืนเงินให้แก่ผู้กู้ยืมเงินที่ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์การคืนเงินได้ครบถ้วนภายในเดือนพฤษภาคม 68 นี้ครับว่าแต่ว่ามีพ่อแม่พี่น้องท่านไหนบ้างไหมครับที่เป็นลูกหนี้กยศ.ลงทะเบียนขอคืนเงินเอาไว้แล้วท่านได้เงินคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วได้มากได้น้อยเท่าไหร่ยังไงบ้างบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์หรือว่าท่านไหนลงทะเบียนเอาไว้แล้วและยังไม่ได้เงินคืนก็บอกเล่าเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ